안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง KiiiKiii นั่นเอง วงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะครับจาก Starship ที่ตอนนี้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟังแล้วก็ได้ดู เอ็ม วี กันแล้ว Dancing Alone เพลงดีความหมายดี และที่สำคัญ เอ็ม วี ดีมาก เด็กๆทุกคนทำออกมาได้ดีสุดๆไปเลยนะครับ ขึ้นโชว์ที่ เอส บี เอส Gayo Summer มาแล้วด้วย และตอนนี้ก็ปล่อย เอ็ม วี มาให้แฟนๆได้ดูกัน เชื่อว่าหลายคนเนี่ยชอบเพลงนี้แน่นอนนะครับ vibe ต่างๆมันดีมากๆเลย และใน เอ็ม วี เองเนี่ยเด็กๆก็พาเราเข้าไปอยู่ในเหมือนหนังเรื่องหนึ่งที่มีตัวละครหลักเป็นเด็กนักเรียนนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็มีสิ่งที่ต้องทำ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันตลอดคอยให้กำลังใจช่วยเหลือกัน feel แบบ friendship ที่ดีมากเลย เอ็ม วี ดีทุกคนตามไปดูกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยออกมาลงในช่อง YouTube ของ Starship แล้วกับ KiiiKiii Dancing Alone เอ็ม วี เนี่ยที่ว่าดีแล้วเพลงก็ส่งมากเลยด้วยหลายๆคนชอบสุดๆ เป็นเพลงที่สามารถฟังได้เรื่อยๆ และก็เหมาะกับการ stream มากๆเลยนะครับ Perform เนี่ยไม่ได้เบาเลยทุกคน เพลงมีจังหวะให้เต้นตาม และ Perform บนเวทีก็เต้นกันหนักมาก เด็กๆก็ได้ทำให้ดูแล้วนะครับว่าเพลงดี Perform ดี เอ็ม วี ดี มันเป็นยังไง ตอนนี้แม่เกาเนี่ยเขา support เขาซื้อ KiiiKiii กันสุดๆ ใครเนี่ยที่ได้ดู เอ็ม วี แล้ว ฟังเพลงแล้ว เห็น Perform ของเด็กๆแล้วเป็นยังไงบ้างกับเพลงใหม่ล่าสุดนี้จาก KiiiKiii Dancing Alone ชอบกันหรือเปล่า ให้เต็ม สิบ เนี่ยกี่คะแนนกัน คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดู เอ็ม วี ไป stream เพลงใหม่ของ KiiiKiii กันเยอะๆนะครับ